สบายดีทุกคน <laughs> กินข้าวด้วยพี่น้องแต่ว่าเขาปองเขาเพเนเนล่าเอิญเขาเพนให้ยเอิญเขาอันเาขา,ขา,ขาเทียงอันนี้ก็เป็นสมพักอันนี้ก็เป็นขัวไข่หมดแดงปิ้งไก่แล้วก็บขัวแมงกี้นู่นแกงหน่อมไม้แล้วก็บออมไม้ออมไม้เป็นตระเสียแมงนี่ เอาไม้ใส่ไข่มูแดงน่อะใส่สีน้ำทอดเนี้ยเอาน้ำงใจเรียกเขาเลยเอามามามาใส่ปีงึงนังขึ้นภูเขาหุ้มหนังเมื่อกี้บัดเนี้ยก็เขาคนใดเนเต็มเต็มเลยอันนี้กับปีงึงปีงึงหน่อกินซองเหมือดอบปีงึงนะปีงึงโม่ไข่ึงหน่อยอยันานละเสิงกันเมันก็เลยทานไข่ก็เสื่อกมาแล้ นี่ก็เป็นเขาอันนี้นะเป็นเขาทั้งอันห้งเฮียนเพิ่นแจกให้แล้วก็อันนี้คือพ่อแม่พวกเฮาเอามาให้มาส่งเมื่อวานนี่แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้แกงหวายแกงหวายกับแกงหน่อไม้อันนี้สมพักสิกินเขานี่เนี่ตึกตึกตีกิโทรศัพท์ก็ดีอใครเพป่นอ่ะยินมยิ่มมากแบบเขาอันเขาอยู่บ้านเฮ้านะ Bên chúng sẽ quần xếp có mỏ, móc hãy mọi người chăn nuôi nó lông mày ừ. là mày nèo luôn nèo luôn nè luôn nèo luôn Đã luôn bán. luôn nèo luôn nèo luôn บพกบพิษทุกมือเลยนะตัววันตัวแกตัวอีกตัวลมากินมันเลยโมแมนโมแมนมันมันมันถุกมือแกงละไม่อ๋อมันกบพิษกบ้านอยู่ออกวันเมื่อวานนี่แกงละไม่เต้นก่อยหมักบ้านเลยีีจะจ้มแกงไว้พี่น้อกอาไว้คลองดีเลยนี่อมไว้จะใครแดงค้องดีของเสียบเลยนี่เนื้องล้องหาใหญ่เลยนี่ทำหมูวานทำขึ้น ใส่หัวก่อนกินเขาก็ได้ใส่ปลานงคนบ้านไหนของหานะอันเด็กตั้งเยอะนะใส่หัวก่อนยันไข่ก่อนอันนี้เป็นไท้หมันสอกคือกานเลื่อบะเมนบะเมนผัวข่อยเลยเป็นไท้หมันซอกบะเมนผัวเป็นผู้บ่าราวกับ พ่อก็ไม่าาเข้หูจักกันอยู่แหละเนาะเลยนั่นนงกินน้ำกันซีขึน้นตั้งนี้แค่งตาสูบอู่กำลังตื่นแต่ก็นอนวะก <c oughs> ินแต่ก็นอนก <c oughs> ินแต่ก็นอนนอนแต่เก่าวุ่นกันวะ <c oughs> ตื่นแต่ก็นอน,ยนอย่านาะจันเ <c oughs> <c oughs> จีบไป, <c oughs> ปดิ่แรกนี่นะออาไม้นะพี่นอ้องใส่ไข่มุกแดง ทำแรงคนตัวหน,น,นักหนึงก็ตึงเขาก็ยังเลาะเหนือทำแรงกัน่ใช่เราไปนานตรงไหนนี่เปลืงเอิงหัวเป็นพ่ณุนเปลืงไก่อู้ยวันแตกโขกๆอยูขอขอขอ่เราอยู่ไหนมีคุณพักกันถูกหมดหรือเปล่าจำแม่ได้ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานเอื่อยๆอยมาตลาดได้ซื้อมาสามถุงเขาเห็นเขาก็เลยเอามันถุงหนึง่งใส่เมือม่อวีคนกินมาให้เาอีก ยังมันแต่ควบควบยังพี่เนาะยังมันหลายเนาะอยู่ใไทเว้นมีมั่นเนาะมียืนอะไรมัันอาหารอาหารแค่นี้ดีมีอันหมดเมีนั่นอันนี้แกงน้ำมันอันนี้มือเด้งหนึ่งมันร้ายกหมูมีแต่ยุ่งในเมืองไทยยุ่งพี่ฮ่ากระโหลกเดือดยืนในแค่ท่าเลยยืนห้ามไปจนมันจะห้ามไปตัวใหญ่เฮ้ยบอกไ้ตัวนั้นของกันมาไปก้าวเดือกแม่ แม่แบบโดดห่วงเนาะไกลกวนี้น่อยเอ้ยยังไไปเรืลูกยืนตายงยงอยง่ยงกินลกล้าลายหมดเออเยเอามันมาลูกไว้ลูกด้วยเนาะลูกอเอื <c oughs> ยอยททำของงามไม่คนชื่อไส่เจี้ยคนชื่อส้แอบกจีบ้าเถ้าบ้าเถ้าคางมา ปชาวันมีคนซื้อสมีเลยวะแตที่คือไปคุณมาอันนี้ในห้องเจ้าอันนี้คนซื้อสฉลในเตียงมีแต่ฮานหวานเฮามีเตเนเตอร์เสฉากันกันเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนาะพี่น้องสามากแต่ลืมกดกดยังบอกใครก็เจ้าเนี่ยไว้คอยแน่ กดไลค์กดซับสไคร์แล้วก็กดแชร์ให้ดพี่น้องพอกันไากินนาะไปกินเขาก่อนกินให้มันอิ่มก่อนเันนีพี่น้องสบายดีบ๊ายบายนะแม่